จ้ามาเลยจ้า
เอาเลยจ้า
ตอนแรกเพิ่นถามของหนูสองถุงเลยบอกบอของปะเอียด้เดี๋ยวไปขอมัน
โอ ยกินเมี่ยงปลาเผานะคะ กินเมี่ยงปลาเผา
เฮ้ยหยุดหยุด
เออ เนี่ย
หยุดหยุด
นายติจัดอันนี้
ใส่หมูไม่น่านี่รอไอ้กินตะรับไอ้ไม่ไปบ้านหมูพ่องมีกินนี่ไอ้กินตะรับได้เนี่ย
โอเค นาองครักษ์มึงปะแม่เปลี่ยนหมอ
เป็นคนละครึ่งบ้าง
เมื่อเป็นคนละครึ่งงานในเมื่อเอาอย่างละอันดิ
นี่บลู
อืมโอ้ยเด้งจ่ายเยอะอะมามา
เยอะไอ้โต
ตาตะติงอะคอมคอมไม่พอ
โอ้ยบ้านสตางค์ไม่ดม
ตามมา ไอ้หล่นโคกหล่นโคก
โอ้ยบ้านสตางค์ล้าน เอ้ยสมเรียตุไตรสันเดอร์บังแบ่งไอ้เจ้าเนียงน้ำทองเนียงไหน
อะไรลูก
โอ้ยจะได้ก็ไปไป
ก็ไม่อาเช
ไอ้เจ้าก็นอนเอากงตาทำไม
ไปล้างเอาเองพี่เนาะ
ลูกกินช้อน
อันนี้แล้วเขาเรียกอะไรนะตำล้นครก
หนูจะนอนเหรอ
อืมตำมั่วตำ
หนูใส่โทรศัพท์ไม่เอามามาไม่เอา
ตำคก
มันจะอร่อยกว่านานแล้วนี่
มันไปเปิดพัดลมให้นอนอยู่ข้างในก่อน
เดี๋ยวไปให้โลกนอนก่อน
เดี๋ยวมันเรียกก็ไม่ได้ยิน เอ๊ะจีเจอปะแป้งเฉย
อืม
ออกมาทำไม
นายเชนกินเลยลูกนั่นน่ะ
อืม กินเลยกินเลย
เอาถ้วยมาให้มันรองหน่อยเชษเอียด มัวแต่อายไม่ได้กินเด้อ เออ
ยายตาอายอาย
เอออายก็อดกิน
อ่ะน้องอ่ะ
ไม่ไม่กล้ากินอ่ะ อายเขา
เอา
มาเยตามา
จะปวดอะไร
ให้ไอ้นะเนาะ
ยังไม่มีจานหนึ่งบอก
นั่นไงไปเอาในห้อง
จานไปเอาใหม่ไหม
ไปเอาไปเปิดเอาแล้วปิดประตูด้วย
แน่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 
เข้าไปโมมี่สมบัติดอก
เงินล้านอยู่ในนั้นแหละจะบังจะโยยมา
อืม
เอาผักห่อ
หอมเมี่ยงหมูนะคะ มาเยตาเด้อแล้ว
ก็เห็นมึง
เอินแต่ยายตาน่ะไม่เอินลูกเคยมั่งเลย
อาโจเวียงเจสซี่เจเต้
ไอโจนะกิน
ชุดมาเด้อชุดหลบ
นั่งด้วยอ่ะหนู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 นั่งด้วย
แบบ
เดี๋ยวเขาก็บอกว่า เอ้ย มาเด้
เชนเอาช้อนให้แม่อันหนึ่ง
อ สวัสดีค่ะมาเด้อมาเด้อบ๊ายบาย
เนี่ยเนี่ยมันจะหก
เรามีเหล้าด้วย
ว่าแต่ไหน
มาเดินกันบายบายอะไรมาเดิน
ลบๆหน่อย
มาเด้อแต่ก็บายบาย
ลบๆหน่อยเด้อเดี๋ยวเขาหาว่าเราเป็นคนนิสัยไม่ดี
แม่นบ่เช็ดโทรศัพท์มึงอ่ะ
ลบไอ้
ยิงโอ้ยยิงลบ
ลบอันนี้
อ๋
มาให้นะ
อ
เอาไว้นู่นน่ะมันจะหกใส่
อนุก็ได้แท้อนุลบลบอาอางอยงอยนะ
เอาน้อยๆ
โอ้ยกุยมันเป็นตะโพซิมานแต่ว่า
ไอ้ไอ้ป้าไอ้เนี่ยปั๊มปุ๊บเบเจ้าเลยสดายนี่ไอ้เนี่ยสดายนี่
เอ๊ะอืม
ครับผมน้ำตก
อืมอืมอืม
นะ
อืม
เออเออนี่มึงคุยไปนี่
หมดคะแนน
เออ
มัน
ไอ้จำคุยแต่ประกี่
เปิดตัวแป๊บใจเพิ่มอืมเข้าไปให้ยายยายยายเข้ามาเอ๊ะบอกคะแนนมันตื่นโกนมั้ง
บอกเออ
ไอ้โซนี่
ไอ้โซเนี่ย
เลยไป
ไอ้ยก
ขัดตัวขัดโมมาสิเธอเนี่ย
ครอบครัวมีแต่ตัวเล็กๆเนาะ
เออไม่ต้องกินละวันเนี้ย
คนกับมือสายนำบัดนี้
ไอ้ ไอ้เมงกุยแต่ประ
เรียบร้อยแล้วมือแล้วก็
อันนี้ช้อนเงินนะ
ไอ้ ตบกุยหนึ่งประไดละก็เอียดมัว
เอ๊ะ
เช็ดไม่เอานมจีนเหรอ
เอียดมัว
อืม
เออ
เดี๋ยวมันจะออก
เออ
เออ
เป็นเส้น
น่าสบายเบามาไหม
นี่
เด้อ
บอก
ยี่
เอาเอาหนึ่งปะบอก
แต่บางลูกไอ้เรียกกลองกรอง
บอก
ไอ้ผู้ดี
น่ะอืม
ใช่
มาเห็นแล้ว
โยสันมันแกร่ง
พ่อไอ้ต้น
เป็นชโล
เวียน
พ่อไอ้ต้น
โมโยสันโมโยสันเกิดซี่จะง่าย
เซ็ตบอก
เออเออ
แม่นบอก
จะง่ายเออนุกีละหมดเลย
บางบันเยียเลย
บอกกี่จอยชนแก้ว
โมยังชนแก้วเออ
เออ
เฮ้ยไอ้ตัวตัดจอไม่เป็นไร
ลือสรูเนาะ
ยัง
ไอ้ชนแก้วไอ้ตัวตัดจอ
บอก
เอาเอาเนื้อเอาเนื้อปลาไหมลูก
โอ้ยจะง่ายเลยเหรอมันมันผักเลยจะง่ายเหรอ
บอกชิมกันเด้อ
เอาเนื้อปลาไหมคะ
ชิมเลยง่ายเลย
โอ้สงัน
เมนนั่นน่ะไม่เยอะ
เอาเจเลียงเฮ้ยจะงันอ๋อเฮ้ย
มาแม่จะไปตักไว้เด้อ
เนาะเอามา
อืม
ไม่ปุกเลย
ถ้ามองหุ่งกับแซ่บได
แซ่บ
อืม
อืม
ยังไม่ได้คลุกเลย
แซ่บแต่ว่ามันเติมเห็นซีมุนเต
อืม
มองไฟกลางหัวคุกกัน
เนี่ยเนี่ยกี่เยอะจีเลยแสบอะไรก็แสบเว้ย
เอาเราเอาข้าวไหม
เยอะอันนั้น
แม่
มือโกนหางสีสะดับนะ
เอ้ย
เออไปชอบ
เยอะ
ว่าดิคนไอ้ไหนนี่คนไอ้ไหนนี่ไอ้ทำซีเต็มซีเต็ม
นี่มัวบานยังไงเนาะ
โอ้ยกิตรักเตียน
อ๋อเอานอนขึ้นนมจีนไปอยู่อย่างนั้นนะลูก
นี่กีสไอ้นากีแม่แม่ซีแอดแต่เพลงรถเต็ด
ผักมันอร่อยจริงๆเด้อ
จีนซีแอดเพลงรถเลย
ผัก ผักนี่กินกับน้ำพริกก็น่าจะอร่อยเนาะ
อืมกินยายอ้วนบอกว่ากินกับน้ำพริกปลาทู
น้ำพริกปลาทูอ่ะ เออ
มันกรอบ
ให้ปลานิดหรือยังพี่กะปิ
อืม
ไปซาวน่ามา
ให้ปลานิดแล้วว่ามันให้หลานยายนิด
เตก็ขึ้นบันยังไง
ให้ปลานิดไหน
จะดอยโม่บ่
ฮะ
จะดอยโม่เอ๊ะยงบอกได้บ้างล่ะใส่ปะไอเราก็งง
อืม
เออ
โอ๊ยคำใหญ่ใช่วะกูกินได้ไหมเนี่ย
ตัวหลายแท้
เปิดไฟ
น้ำจิ้มอร่อยไหมน้ำจิ้ม
แซ่บ
คนสวยทำก็อย่างนี้แหละ
อื
โอ้โห กูอยากออกคืนเลย
ม
อืม
เช็ดเอาผักตรงนี้มาภูเก็ตนี่ก็จานผักนี่ก็จานผักอ้อมเอวอยู่มา
บองมันโยซีเองไหมเนาะ
เป็นบอมนะบอมเกิดเช็ดน้ำแข็งเบียร์ด้วย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่มัน
มองลูกง่าย
ขม
อืม
อ่ะ
อืม
ตัวนี้
อะไร
ใส่
มีน้ำแข็งอยู่นะ
ตกลงเป็นเพาะสปายหรือเพาะเบียร์วะ
ไม่เอาน้ำแข็งก่อนบอกผักเบียร์
แม่นบ่
เออ
มาชิมตัวนี้
อืม
อันนี้ราโบะเนี่ย
ตีหัว
บอก
น้ำมันเลียงเบียร์มันมันมองไงเนี่ย
คือมือแต่พ่อมันคิดถึงกัน
อันพาตั้งใจนึงโมพักเลยเลย
น้ำปังบอยู่
ไม่ใช่
เออ
มันมัว
กินมันกินตัดธุระ
อ๋อกินอะไร
เชทานโมเองแต่ว่าจะเรือเชทานจะมือบัตรธุระกันบ้านโน
ธุระเสร็จตอนไหนมาเลยวะโตรุ่ง
ดึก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 
โตรุ่ง
เช็ดดื้อให้โตรุง
บอกอยู่บอกว่าดึกดึก
เออนั่นโตรุ่ง
ยายทาตัวรุง
ดึกๆอย่าไปดึกๆทางอื่นเด้อ
บอลูกน้องโคตรกากับทำไมจี้ลูกน้องเด้อ
ไปอยู่นั่นบอกเด้อ
หอมหอมหอม
เออมือไปโรงเรียนอ่ะ
อืม
อืมการศึกษา
อืม
แล้วก็
อืมอร่อยมาก
เออ
ไม่เรื่องไม่อยู่ได้
โอเคทำไมเขามีต้นหอมเราไม่มีวะ
เอามาให้ป้าป้า
นู่นอยู่ในกะละมังนู่น
ป้า
ដាក់มันអស់វាកើតបនទុវាកើតអ៊ីទៅខ្ញុំឃើញមានប៉ាក់ក្លេះបកបកអានេះណាគឺគ្លៀង
เช็ดเอาจริงๆนะ
ขอร
งานของเขา
น้องไบรท์ถ้ายายแก่ท้อง
แสงไฟพอดีเนาะ
ยายจะไปลอยนมอีหนูนะ
นะเนาะ
อื
โอ้ตอนนี้คือย่างสวยแล้ว
หอยก็อยากกินหอยกับสดเด้อ
นี่คือ
เดมันนี่จ้านะแม่ตะโยตุปเนาะมันก็เถอะบาปแล้ว
ปลานี่คืออะไร
แต่ว่า
ในกระติงเจ้าเอียด
ผ่าออกแล้ว
ในอยู่ตะจิ้วเกิดก็ติงหัวเกินก็อยู่จื
อย่างนี้แหละเวลาไปตลาดนะเห็นอันนู้นก็อยากกินอันนี้ก็อยากกินแต่ว่าซื้อมามันต้องกินเลยถ้าไม่
เฮียนซีดุ ไม่เฮียนโยเกอ
นะ
มากินเลยมันก็ไม่สดใช่ไหมเหมือนหอยเนี่ย
อันนี้หนูเห็นตาสินชอบ
ถ้า
หนูซื้อ
อืม
อันนี้ซื้อให้ตาสิน
ให้ตลอดแหละ
ถ้าเราเอาไว้พรุ่งนี้
เห็นตาสินกินฮอด
มันก็ไม่สด มันก็ไม่อร่อยหม้อปลาหมึกแอนเดมาซิเต้
ตั้งแต่นู่นนะ มันจะไม่เหลือแล้ว
ยือปลาหมึกหมดแล้วเหลือแต่กุ้ง
นี่เรา
อันน้องเอาหอยไหม
น้ำปลา
ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มเยอะหรอกเธออืม
ไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยอีกเนาะ
ไอ้ลูกผู้ชายกินเผ็ดไปโลดอ๋อเออกินไปโลดเผ็ดน่ะ
จะเป็นกลางนะ
นั่นเอาหอยมาใส่ให้มันนะสักหน่อย
หยิบป่ะ
เออเอาไว้ของบดี
อืมกินหอยไม่ดี พ่อบอกว่า
อืม
แต่ยม
จำไว้นะเคนกินหอยไม่ดี
ยมชอบซี่แต่ว่ายมซี่สนานยมชอบชื่อปัวปวดปัว
ทำไมต้องมามองพี่วะ
แต่ว่าหอยหอยอย่างอื่นไม่เป็นไรอ่ะหอยแมงภู่นี่ชอบ
ช่วยกันหน่อย
อืม
ผักหลายอย่าง
อืมทำไมมันอร่อยอย่างนี้
น้ำเขาใส่ปุ๋ยด้วยนะเห็นไหมสีชมพู เองแต่ห้องเนาะเองเองไม่เห็นอากาศมันร้อนเลยเลยไม่กล้าซื้อเยอะ กันลำบาก
ทีนี้รู้แล้วก็ไปเอามาขายเด้อไปอย่าเด้อ
ไปบางอื่น
ไปไปวันหลังช่างกิโลครับ
เหรอ
ไม่ได้ดวงดี
พลาดพลาดพลาดวันนั้นแล้วใช่ไหม
แต่นี่มีปะมีปะอันนี้บอกคอมเมนต์ยมก็เลยคอมเมนต์ตัวโอ้วันนี้ไปมาแล้วค่ะอ้อเจ้าของก็ใจดีชมกินสักหน่อยนะเจ้าของใจ
แกงออมยังหนูไผสิหู
ไม่ได้กินเลย
มา ก็เหลือนิดเดียว
แกงขนุนเปล่าอีหิงเปล่า
อร่อย
แม่น่ะหิ้งบ่ะ
แกงขนุนเปล่า
หมดยาเชน
เฮ้ยกินเหล้าอีกแล้วเนาะ
หมดกับไอเชนแม่นิดเดียวเอง
อืม
อืม
เอินติ๊กเองมาขอเอินติ๊กเอง
หมดหลายหมดหน่อยก็กินไปเปีย
แม่แม่แม่กินแม่กินเลยครึ่งขวด ลูกกินไม่ถึงครึ่งขวด
เออ
แล้วมาวาเชนนะนี่แหละ บอกแล้วว่าอย่าอย่าไปไปกินกับเขา ถ้าเองจิ๊บเดียวเขาก็ว่าไอเชนไอเชนนั่นแหละ
เขาอ้างไง
เออเขาอ่าง
ใส่มะเขือเทศด้วยนี่นะ
เออเอียดแหละไอ้นั่นแหละถ้าใส่
อี
มาเก็ตอันนี้อันนี้มา
มะเขือถ้ามะเขือเทศ
เอียดมันเก่ง
ไผนี่มาเจ้าบ่
อีหิง
อันนั้น
อีหิงถ้ามะเขือเทศ
จะได้
ละเอียด
อีหิง
มาแต่ใส่
แต่แก
อีหิง
ไอ้
โอ้ยไปทัวร์
เอาไว้แช่ไว้เนาะ
เออ
โอ้ มาคอยเลยสัน
เออถ้าเป็นใส่มะเขือเทศอีหิงแกงในเอียดเอียดแกงอร่อยไม่เคยแกงไม่เคยกิน
คอยว่าคอยจำได้มันมันอยู่ไอ้มาเล
แกงขนมใส่อะไรนะที่เอียดเคยแกงให้กินเนาะ
ตั้ง ตั้งแต่น้อยๆมันไปอยู่นี่มันใหญ่
ยมแกงเอามีปะซีท้องก่อนเนาะ
มามาฮอดเจ้าอีกแล้ว
เมียนค่ะ
อืมเคยได้กินอยู่
เคยได้กินอยู่แกงแสบอยู่แกงบะหมี่ใส่บะเขือเทศบะหยัง
พอเรากี่คานตามมันไปทั่วทิพย์ทั่วแดนนะ
เออ
เจ้าของเพิ่นนักคือหยัง
เราเออนั่นแหละเคยได้กินอยู่
ไป
เจ้าของ
ยมกริสรอมีปะ
มาเลเหรอ
นะ
ซีค่ะ
เออ
นี่นะ
เพิ่นมานำเอาเทื่อตั้งแต่วันบ่อยู่
มีปะจำบาน
จำบ้านฮะ
มาแต่
เนี่ย
นี่
ก่อนอยู่
เราเพิ่งเคยกินครั้งแรกอะ
มันติดบักโบนี่มาผม
แต่ก่อนอยู่นำบักคอน
อืม แกงเหนือ
อยู่อาทิตย์หนึง
เออนั่นแหละอยู่นั่นแหละ ไปเบิดไปทั่วใช่ไหม.